ผมวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งฮะเพราะบอกเลยว่าที่ที่ผมมาเนี่ยใกล้ office มากครับผม ปากซอยนวลจันทร์ 28 ครับผม ทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ 59 บาท ต้องมีความใจกล้าประมาณหนึ่งเลยนะฮะราคาถูกด้วย ผมจะสัญญานะครับว่าผมจะไม่ทำร้ายอะไรเขาผมจะกินแบบคิดทุน หรือไม่เขาขาดทุนนิดหน่อยอะไรเงี้ยโอเค เขาก็ตุ๋นจนนุ่มอยู่นะ นุ่มนะฮะด้วยราคาเนี่ยถ้าจะขายกันจริงแล้วเอาคนเอากินคุ้มนะกำไรเขาอะยากอยู่นะ แต่ว่าถ้าคนเยอะเขาจะอยู่ได้แนะนำครับให้มา สวัสดีคนดูทุกคนครับผมวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งฮะเพราะบอกเลยว่าที่ที่ผมมาเนี่ยใกล้ office มากครับผมคือจะบอกว่า ร้านแบบนี้ที่มาเปิดใกล้ office เนี่ยต้องมีความใจกล้าประมาณหนึ่งเลยนะฮะแล้วร้านที่มาเปิดเนี่ยบอกด้วยนะ ราคาถูกด้วย ปากซอยนวลจันทร์ 28 ครับผม ทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ 59 บาท เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับว่าข้างในอ่ะมีอะไรทานบ้างชอบนะใกล้บ้านเนอะที่จริงเดินมาก็ได้เนี่ยแต่พอดีแดดร้อนฮะ <laughs> มา สวัสดีครับผม ทำไมถึงมาเปิดแถวนี้ครับถามคำแรกก่อนจะไม่มีคำถามอื่น
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อเพราะแถวนี้ยังไม่มี
ใช่
แล้วรู้เปล่าว่าแถวนี้มันใกล้ที่อยู่ผมมากเลยเนี่ยเดินมาก็ได้เนี่ย
อ๋อพี่พีชอยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่ครับ <laughs> เขาไม่รู้ ใช่นี่ตรงนี้เดินมาเลยครับแต่เอาจริงว่าใครอยู่แถวนี้แวะมาแล้วกันนะฮะนี่ของเขาก็จะมีปลายปีก
ใช่
อันนี้เป็นข้อ
ก็ใช่ค่ะ
เท้า ตีนไก่ปีกบน
ใช่
พูดได้เห็นภาพก็คือน่องเล็กเลือดมีมะระของเขาเนี่ยประมาณนึงนะครับแต่น่ากินมากแล้วก็ทำสะอาดสะอ้านมากนะครับกติกามันเป็นยังไงฮะ
มาถึงนะคะสั่งเส้น
สั่งเส้น
เสร็จหนูก็จะตักน้ำให้แล้วลูกค้าก็ตักเครื่องเองได้เลยทานไม่อิ่มมาเติมใหม่ได้ค่ะ
หัวหนึ่ง59เองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมบอกนะร้านแบบนี้นะผมจะบอกนิดนึงจะอยู่ใกล้ office แค่ไหนผมจะสัญญานะครับว่าผมจะไม่ทำร้ายอะไรเขาผมจะกินแบบธรรมดาพอแล้วร้านบุฟเฟ่ต์แบบนี้เราอยากให้มีอยู่เยอะๆอย่างที่ผมเคยพูดผมว่าจะกินแบบประมาณนึงเอาแค่เราอิ่มแต่ว่าไม่ทำร้ายเขาเอาแบบคิดทุน หรือไม่เขาขาดทุนนิดหน่อยอะไรเงี้ยโอเคเอาบะหมี่แล้วกันครับ
เอากี่ก้อนคะ
เอา2ก้อนก่อนเห็นไหมร้านเปิดกี่โมงนะ
8:30ค่ะถึง 4 ทุ่ม
8 โมง โอ้ยเขาบอกเปิด 8:30 4 ทุ่มมึง อุ้ย3 มื้อ วันหนึ่งค่ากินไม่เกิน200โคตรคุ้ม โอ้ยขอบคุณค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คือเอาวันนี้เราจะคีบในสิ่งที่เราชอบนะปีกบนอะไรเงี้ยผมไม่ถนัดผมเข้ามานี่เลยครับ นี่ น่องไก่นะฮะ ผมมีความแบบน่ากินมากเลยนะ นี่ แล้วก็มีเลือดครับ ส่วนมากคนเยอะช่วงกลางวันจะเยอะมากใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะประมาณ 11:30 เป็นต้นไปค่ะเที่ยง
เห็นป่ะผมพยายามหนีมาก่อนผมมาแบบตื่นแล้วแบบมาเลยอ่ะกลัวคนเยอะนะฮะอันนี้เปิดมานานยังฮะ
สาขานี้น่าจะประมาณ2
ใช่ใช่
เดือนนิดๆตอนนี้มี2ค่ะ
อันนี้กี่สาขาครับ ที่ไหนสาขาหนึ่ง
อีกที่หนึ่งสาขานาคนิวาสค่ะตรงข้ามสำนักงานเขตลาดพร้าวเลยค่ะ
อ๋อนางดีว่าสำนักงานเขตลาดพร้าวประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้59 บาทคุ้มแล้วไปครับถึงเวลาไปปรุงครับ ส่วนใครชอบมะระถั่วงอกดิบโหระพาทานได้เลยแต่ผมเว้น ครับ ทำไมต้องเตือนครับ มื้อแล้วนี่เป็นมื้อแรกด้วยนะ พริกเผ็ดป่ะครับ เกือบแล้วส้มเปรี้ยวไหมครับ <laughs> อร่อยไม่อร่อยอ่ะมันอยู่ที่ผมปรุงแหละอันที่จริงอ่ะโอ้วันนี้ลูกค้ามาเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ ขอลองชิมน้ำครับ อร่อยเลยน้ำซุปเขาจะแบบไม่รู้อ่ะ original เป็นไงขอบคุณครับนี่เราได้กินน้ำซุปแบบ original ของเขาแล้วนะฮะ นี่อร่อยนะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยอร่อยเนี่ยถ้าน้ำซุปได้อ่ะคือจะได้แล้วนะ เส้นบะหมี่ครับ หวานหวานหอมหอม ไปครับ เลือดครับนุ่มแล้วก็มีความเป็นก้อนๆแข็งๆแต่ว่าไม่ได้แบบเละนะอร่อยครับ โอ้โห เผ็ดว่ะ
บอกแล้วว่าพริกเผ็ดมาก
ก็ไม่รู้อ่ะ
กรุณาปรุงก่อนชิมคนนี้
ขึ้นป้ายเหรอกรุณาปรุงก่อนชิม ไปฮะ ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะแฮชแท็กก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เนี่ยเยอะมากคอมเมนต์มาบอกอีกหน่อยดิว่ามีที่ไหนอีกอยากจะไปลองนะฮะตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวไก่ lover เนื้อไก่เขาก็ตุ๋นจนนุ่มอยู่นะ นุ่มนะฮะด้วยราคาเนี่ยถ้าจะขายกันจริงแล้วเอาคนเอากินคุ้มนะกำไรเขาอะยากอยู่นะ แต่ว่าถ้าคนเยอะเขาจะอยู่ได้นะครับ แนะนำครับให้มา
อันนี้ถ้าออฟฟิศเรามาทุกวันเราจะเริ่มอยู่ไม่ได้ละ พี่เรากินเก่งไง
มึงอะไร แหมไม่ว่าเขาถ้าเราจะกินจุกจิกขนาดนี้ขอบอกเลยนะทำไมไม่กินเบฟิต้าเอสวะ เนี่ย ก่อนมื้ออาหารผมแนะนำนะครับกินก่อนมื้ออาหารประมาณสัก 15-20 นาทีกินได้นะครับก่อนมื้ออาหารทุกมื้อเลยนะครับผมแต่แนะนำว่าจะให้ดีอ่ะเว้นมื้อเช้าไว้แล้วกันเพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยผมอยากให้รับสารอาหารได้เพียงพอมื้อกลางวันมื้อเย็นหรือมื้อหนักอ่ะทานไปได้เลยตัวเนี้ยนี่เป็นแบบนี้ นะครับเป็นรสสตรอเบอรี่ครับผมนี่แล้วนี่เห็นเปล่าเป็นเม็ดๆอ่ะเป็นเมล็ดเชียนะครับผมที่สำคัญนะครับ no sugar ครับ 0% ครับผม เป็นสูตรสำเร็จให้หุ่นดีทำยังไงนะครับคือทานนี่ก่อนมื้ออาหารนะตบด้วยเบฟิต้าธรรมดาไปเลยครับผมก่อนนอนซองเดียวปรับสมดุลลำไส้ล้างสารพิษในร่างกายตื่นมานะครับมื้อหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวกินเข้าไปเลยครับผมรับรองหุ่นดีแน่นอนฮะนี่นะฝากหน่อยนะครับนี่2ตัวนี้เลย
ผมสั่งเลย
สั่งเบฟิต้า
สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่กินตอนนี้เลย คือที่ท้องไม่ได้อยากกินเบฟิต้านะ
ไอ้บ้า กูสัญญาเลยว่าจานต่อไปกูจะไม่ใส่พริกขนาดนี้แล้ว เวลากินเผ็ดมันอร่อยไง ไป ใช้ชามเดิมไปเติมแบบใหม่สวัสดีครับ เอาบะหมี่ครับ2ก้อน เนี่ยลูกค้าเริ่มเข้ามานะยิ่งเป็นช่วง 11 โมงครึ่งเที่ยงคนเยอะมากแล้วตอนนี้คนก็เริ่มมาทยอยมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอาประมาณนึงพอเนาะเราจะไม่อันนั้นนะเราอยากให้เขาอยู่ตรงนี้นานๆ กับเรานะครับอันเนี้ยอย่างละ6น่องพอ สวยๆที่นี่มีเส้นอะไรบ้างครับ
มันมีเส้นเล็ก เส้นหมี่
ก็เกือบทุกเส้นนะมีทุกเส้นนะครับไปแค่นี้แหละ ผ่านไป มาต่อชามที่2ครับอันนี้แบบขอแบบไม่ปรุงมากนะจะได้ไม่ต้องอ้างว่าเผ็ดไม่เผ็ดนะฮะ น้ำซุปก็จะออกหวานๆหอมๆนะครับโอเคนะนี่ไม่ปรุงก็ยังทานได้เลยดูดิเนี่ยเขาลวกเส้นแบบพอดีแล้วก็เป็นบะหมี่แบบเส้นเล็กนะเจ๋งเลย เลือดครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์59 บาทครับแถวนวลจันทร์นะครับแวะมาได้นะฮะอยากจะมา59 บาทนะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 ทุ่มโคตรคุ้มครับอยากจะบอกนะฮะ บอกนิดนึงจะมีเวลากินได้อีกประมาณ 10-20 นาทีเพราะเดี๋ยวคนเยอะเราก็จะเกรงใจเขาว่าเรามาถ่ายเทปใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะกินประมาณจานนึงก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะฮะ รุ่นน้องกูไอ้ กินเบฟิต้าเอ็ดไปอ่ะแม่งกินข้าวไม่ได้เลย แม่งเสียบอล ไม่เครียด การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยครับน้องๆหนูๆฟังไว้
ถ้าไม่เชื่อล่ะ
ไม่เชื่อพนันกับพี่ปะล่ะแฮ่ สัตว์ ของมึงเหรอมันนึงผู้หญิงเขากินแบบนี้เหรอ ไอ้บุ๋มมึงกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เยอะอะไรเลยแค่ไก่สามน่อง
ปีก5ตีน2เลือด3จัดสวยเลยนะมึงเนี่ยไหนๆก็จัดมาซะสวยแล้วอินเสิร์ตซะหน่อย ไปชามที่3โอ้โหเต็มชามเลยนะสวัสดีครับแดงกว่าเราอีกนะ โอ้โห ชอบกินเผ็ดใช่ไหมพี่นะ เดี๋ยวกินน้ำแล้วพี่นะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นฝากหน่อยครับ เอาบะหมี่แห้งครับเอา3ก้อนเลย คุ้มไหมเกิดความคุ้มแล้วผมว่า59 บาทอย่าซีเรียสเรื่องราคาแต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องชื่นชมอย่างก็คือร้านแบบนี้นะครับเป็นร้านที่ช่วยคนสมัยนี้เลยทำให้คนเรากินของถูกของดีแล้วก็ทานได้ไม่อั้นด้วยนะครับถ้าใครมีอะไรแนะนำก็บอกมาในคอมเมนต์ได้นะเจ๋งจริงๆนะ ไปแห้ง อันนี้ไม่เอาอะไรแล้วนะ เฮ้ย พอ แถมไป แค่นี้พอแล้ว พอแต่ว่ากินก็อย่ากินอย่างนี้นะครับอย่าปรุงแบบนี้นะมันไม่ดีนะไปฮะ มาต่อจานที่3กันครับ ผมบอกแล้วเวลาปรุงอ่ะผมกินแห้งผมควรกินแบบนี้นะแต่อย่าปรุงเหมือนผมนะครับอันนี้เพิ่มเป็น3ก้อนคุ้มคุ้ม ผมเห็นคนนึงอะตักแบบ เจ๋งกว่าผมนี่อะป้าผมพาไปดู มา โอ้โห โอ้โห ชามก็มีเท่านี้สุดยอดเป็นไงพี่มากินบ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยเลยเหรอพี่
ครับผม
คุ้มไหมคุ้มไหมพี่
คุ้มครับ
คุ้มเนาะมันเหมือนแบบเวลาเรากินแล้วมันแบบไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องราคาแล้วก็แบบ
ใช่ครับ ใช่ กินให้อิ่มให้คุ้ม
รสชาติเขาก็โอเคด้วย
โอเคครับ
พี่กะว่าไม่เดินแล้วใช่ไหม
ทีเดียวเลยครับ
อ๋อทีเดียวเลยเหรอพี่
ครับ
เขาเรียกว่าอิ่มมีแรงทำงานต่อไปเฮ้ยเจ๋งนะ
ใช่ สู้กันต่อไปเจ๋งครับ
สู้ๆนะพี่นะเป็นกำลังใจให้พี่พักนี้อากาศร้อนดูแลตัวเองด้วยพี่
ครับผม ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ ผมถ่ายได้ไหมฮะ
FC FC FC
โอ้สวัสดีนะคะลูก
FC พี่ๆเลยนะเนี่ย
นี่พ่อมากินบ่อยไหมฮะ
กินบ่อยครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
รสชาติโอเคเลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือคุ้ม ราคา59จริงๆแล้วเราไปข้างนอกเรากินจานหนึ่งก็เกินแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
60อันนี้ผมบอกแล้วให้ฟังจากปากของแบบพี่ๆเขานะผมไม่ได้แค่พูดคนเดียวนะว่าความคุ้มค่าเป็นไงแล้วรสชาติก็โอเคด้วยนะครับนี่เป็นไงบ้างจ้าน้อง
ครับอร่อยจริงครับพริกใช้
จริงป่ะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก อร่อยนะลูกถ้าเพื่อนดูอยู่ที่โรงเรียนแล้วสมมติเขาเห็นหนูด้วยหนูอยากจะพูดอะไรกับเพื่อน
เกิดเขาเกิด
คิดถึงเพื่อนๆนะคะ
ๆอันนี้ถึงเพื่อนๆนะครับขอบคุณนะครับทานให้อร่อยนะครับพี่ขอบคุณครับไป โต๊ะที่เราไปสัมภาษณ์2โต๊ะนั้นน่ะเราเลี้ยงเขาพี่ไรเดอร์เราเลี้ยงเขา แล้วก็โต๊ะคุณพ่อคุณแม่น้องๆตะเกีย ที่เราสัมภาษณ์เดี๋ยวมีคนเดินไปบอกเลย เดี๋ยวพี่ผมขอเลี้ยงโต๊ะที่ผมไปสัมภาษณ์นะพี่นะเขาก็น่ารักอย่างพี่ไรเดอร์นะทำงานเสร็จเขาก็ได้เงินตามวันตามจำกัดใช่ป่ะนี่อย่างน้อยไม่ได้เยอะมากแต่เราก็เลี้ยงเขาเป็นสินน้ำใจนะฮะโอเคฮะ มาฮะ
พีทวันนี้กี่ชามดี
ถามแล้วครับ
ถามนะคะสวัสดีค่ะ
ถามแล้วครับขอบคุณครับแต่เท่านี้พอแล้วครับเกรงใจร้านแล้วครับผมร้านบอกอย่ากินเยอะเลย
พีทขอถ่ายรูปหน่อย
ครับถ่ายด้วยกันไหมครับ มาเลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ตามมานานมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดีมาก ดีใจแหละ มาหมดแล้วหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเลี้ยงเขานะคนที่เราไปสัมภาษณ์เมื่อกี้นะก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากมาทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมาได้ครับปากซอยนวลจันทร์28เขาเปิดตั้งแต่9 โมงจนถึง4 ทุ่มเลยนะฮะคือ โคตรเจ๋ง59 บาทกินได้ไม่อั้นนะครับผมแวะมาแล้วกันนะครับเขามี2สาขานะนาคนิวาสนะครับตรงข้ามสำนักงานเขตลาดพร้าวไปได้นะครับมีอยู่2สาขานะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเปิดก๋วยเตี๋ยวไก่แถว office ผมแถวเนี้ยแนะนำครับเปิดเลยครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้กันด้วยนะครับผมชอบก็ฝากด้วยฮะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่ามีร้านไหนเด็ดๆนะครับผมฝากด้วยครับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม